ลงทุนแบบไม่ตกเทรนโลกครับ เพราะกระจายการลงทุนไปทั่วโลก เติบโตไปพร้อมกับบริษัททั่วโลกครับ ดีอย่างไรไปดูครับ หนึ่งในตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับที่นักลงทุนใช้ในการสร้างพอร์ตการลงทุนหลักนะครับหรือว่า Core Portfolio ก็คือหุ้นทั่วโลกนะครับและมักจะใช้กองทุนนะครับในการเป็นตัวแทนในการลงทุน เพราะนอกจากจะช่วยเรื่องกระจายความเสี่ยงแล้วนะครับยังช่วยให้เรานะครับไม่ต้องคอยกังวลในการปรับสัดส่วนหุ้นในแต่ละประเทศในพอร์ตของเราด้วยครับและเมื่อถามว่าการลงทุนหุ้นโลกดีอย่างไรนะครับการลงทุนหุ้นโลกเนี่ยครับจะช่วยให้เราได้รับโอกาสการลงทุนนะครับในหลาย ๆ ประเทศ และยังช่วยสร้างสมดุลให้กับพอร์ตของเราด้วยนะครับซึ่งเหมาะสมกับการลงทุนในระยะยาวมาก ๆ เลยครับนักลงทุนระดับโลกนะครับก็แนะนำนะครับว่ากลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ดี โดยเฉพาะกับนักลงทุนนะครับที่ไม่มีเวลามาปรับพอร์ตเองครับทีนี้กองทุนหุ้นโลกแบบไหนถึงจะดี จริง ๆ แล้วก็มีตัวเลือกหลากหลายนะครับให้เราได้ลงทุนนะครับแต่ว่าที่ยอดฮิตเลย ก็จะต้องเป็นกองทุนหุ้นโลกเชิงรับนะครับซึ่งจะเป็นการอ้างอิงกับดัชนีที่เป็นที่รู้จักครับ เช่น เอส ซี บี World ครับกองทุนรวมหุ้นโลกจากบลจไทยพาณิชย์นะครับซึ่งอ้างอิงกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World ครับพิเศษมากๆตอนนี้นะครับฟรีค่าธรรมเนียมเมื่อซื้อด้วยครับ กดซื้อกันง่ายๆนะครับเพียงค้นหากองทุน เอส ซี บี World นะครับหรือว่าเข้าไปที่ Wealth Idea สร้าง Core Port พร้อมดีลพิเศษในหน้าแรกของแอป InnovestX ครับ